นี่จ้า ร้านนี้นะคะก็อยู่ตรงแถวแม่แตงค่ะ ตรงข้ามกับวัดบวกมื้อ นะคะ ก็เข้ามาทางเส้นตลาดแม่แตงได้เนาะ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ วัดอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ขวามือค่ะ นี่เราลงมาจากปลายเนาะ ก็เลยแบบ ร้านก็เลยจะอยู่ทางซ้ายมือแทน มาหลายครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองมารีวิวให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยแค่ไหน นี่นะคะก็มีทั้งแบบส้มตำรวมมิตร อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวซอย มีครบทุกอย่างเลย ขอปรับราคาขึ้นเนื่องจากวัตถุดิบมีราคาที่สูงขึ้นตั้งแต่หนึ่งตุลาอ่า วันนี้เรามาก็ช่วงประมาณ สิบสี่ ตุลานะคะ ยอมเถอะ เดี๋ยวค่อยมาดูเมนูกัน อันนี้จ่ายเลยหรือว่าเดี๋ยวค่อยจ่าย ได้จ้ะ ก็มีผักดิบบริการแบบนี้นะคะ น้ำดื่มบริการตัวเอง เริ่มจากขนมแล้วก็คือหิว
เหมือนกันเลยมั้งก็ค่ะ
อันนี้เส้นเล็ก อันนี้เส้นกลาง
อ๋อค่ะ อันนี้เส้นเล็ก
คุณค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ ของเราสั่งเป็นเส้นกลางนะคะ นี่เส้นกลางวันนี้เราสั่งเป็น เนื้อสดเอ็นแล้วก็ตับนะคะ ชามนู้นจะเป็นเส้นเล็ก เนื้อสด เอ็นแล้วก็เปื่อย โอ้ยน่ากินมาก อันนี้เขาเรียกว่าเส้นกลาง มันจะเป็นแบบว่าเป็นเส้นใหญ่ที่ไม่ใหญ่ แต่ว่าตัว texture อะไรอะมันคือเส้นใหญ่นี่ค่ะ มันก็จะไม่รู้แล้วว่าเราหากินได้แค่ที่เหนือนะ ตับดูตับชิ้นเบ้อเร่อมากนี่ มีตับ มีเอ็นอย่างนี้นะคะ โอ้ย แล้วนี้เนื้อสด เนื้อสดแบบว่า มีเดียมแรนิดนึง อร่อยมาก ร้านนี้อยู่แถวแม่แตงเนาะ ก็มากันได้ ร้านนี้หยุดทุกวันพระ
พริกเผ็ด
ถ้าจะมาก็คือเช็คดูดีๆว่าใช่วันพระไหม อืม น้ำซุปหอมอร่อยค่ะ
อืมเป็นต้นไป
ดีมากเลยอ่ะ ปรุงเสียหน่อย นี่น้ำส้ม แล้วอันเนี้ยอันอันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้เหมือนแบบ ไม่ใช่น้ำส้มเปรี้ยวๆอย่างเดียว ใส่ถั่วซะด้วย ปรับเขาให้ คนตรงข้ามนี่คือโอ้โห โอ้โห ประมาณสามรอบละ ทีเด็ดนะคะ ทีเด็ดแม่แตง มาแม่แตงต้องมานะจ๊ะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้หน่อย ดูเป็นเหมือนน้ำส้มปั่นเหมือนกันนะ แล้วก็ผักดิบนะจ๊ะ หมับเข้าให้ เอาไหม
เป็นห้าสิบหกสิบ
ดูดี ดูเอ็นดี โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เนื้อเนื้อแบบเนื้อใหม่อ่ะ
อืม
มะพร้าวเขาไม่ฆ่าฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าวัวฆ่าควาย แต่ผมหยุดทุกวันพระผมทางใช้
อือหือ
สั่งจาก สั่งเนื้อสดสั่งเนื้อเปื่อยจาก
อืม นี่เส้นกลาง เคยสั่งเป็นเส้นกลางแห้งก็ดี ที่นี่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก็จะใส่แบบใส่ซีอิ๊วดำมาค่ะ คำสุดท้ายนะคะ เรามักจะเหลือของอร่อยไว้กินตอนสุดท้ายนั่นก็คือเอ็นแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เอารวมมิตรถ้วยหนึ่งนะคะโต๊ะสิบสามค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ
นี่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ร้านนี้มีหลายอย่างมากนะคะ ส้มตำก็มีนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาร้านนี้นะ ร้านเดียว ได้ครบ มีขนม มีน้ำ มีไอติม นี่ แก้เผ็ดนะคะ แล้วก็มีขนมของฝากอีกหลายอย่างเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดบวกมื้อ สรุปมีชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
เต้ามะขาม
ก๋วยเตี๋ยวเกามะขาม
ประกาศ
เกาบะขามเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีแบบร้านกาแฟเพิ่งมาเปิดนะ บรรยากาศน่ารักค่ะ ที่จอดรถสามารถจอดตรงริมถนนฝั่งนู้นได้เนาะ ริมกำแพงวัดจอดได้ค่ะ เมื่อกี้ก็ไปสั่งมาเพิ่มนะ กับขนมรวมมิตร แก้เผ็ดซะหน่อย ดูดีก๋วยเตี๋ยว อย่าถามเลยว่าอร่อยไหม ถ้ามันเหลือแค่นี้นะ มันสุดๆไปเลย โอเค เดี๋ยวนั่งรอก๋วยเตี๋ยว เอ้ย นั่งรอรวมมิตรกันค่ะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสันดานไพร่หรืออะไร เกี่ยวกับความเผ็ดล้วนๆ ถ้วยนี้เยอะแล้วก็อร่อยมาก รวมมิตรเท่ากับใส่ทุกอย่าง ยี่สิบบาทจะล้นอยู่แล้วค่ะ แม่ค้าจ๋าสัมภาษณ์หน่อย
ว่า
เปิดมากี่ปีแล้วคะ <laughs> มากินตั้งหลายรอบไม่เคยคุยกันเท่าไหร่ แม่เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมากี่ปีแล้วเหรอโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วลูก
ยี่สิบกว่าปี ไม่ได้มานานเหมือนกันนะหนูเนี่ย
แม่น มีแต่คุณพี่ชายนั่นแหละมา
นอ นอ ขึ้นราคาสักทีนะ ให้เยอะขนาดเนี้ย
เพิ่งมาขึ้นเดือนนี้
<laughs> หนึ่งตุลา
เออ
ขึ้นเถอะค่ะ ให้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ เพราะของมันแพงทุกอย่างแล้วนะจ้ะ
วัตถุดิบมันขึ้น จ้ะ เนี่ย
แม่ก็เลยขึ้น
ดูของแต่ละอย่างสิเนี่ย เออ
เดี๋ยวหนูไม่กินน้ำตกเลย
กิน
จ้ะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็เปิดทุกวันเว้นวันพระเหมือนเดิม
แล้วก็ปิดปิดเพราะบางทีก็เสาร์อาทิตย์นะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้จันทร์อังคารพุธ ขายอีกสามวันแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดยาวไปกฐิน
อ๋ออนุโมทนาจ้าสาธุนะคะจ้า
ออกพรรษาด้ วยจ้าสาธุ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือต้นเหตุของชื่อนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเก๊ามะขาม หรือว่าเกามะขาม เกาก็คือต้นเงี้ยเหรอ เนี่ยคือต้นมะขามเนาะ เป็นคนเมืองสุดๆ นี่ เกามะขาม ที่แรกมันมีต้นใหญ่ๆกว่านี้ แต่ว่าน่าจะตัดไปบ้างเพราะมันโดนสายไฟนะคะ เดินหาลูกมะขามกินก่อน <laughs> นี่เลย ร้านบรรยากาศแบบนี้ค่ะ คนเยอะ คนเยอะตลอดยิ่งกลางวันนี่ก็คือบางทีต้องมารอต่อคิวทีเดียว นี่นะ
หนึ่งสองสามร้อยแปดสิบ
ขนมอีก
ร้อยแปดสิบบวกขนมเปี๊ยะสามสิบห้าบวก
ค่ะ ขนมหวาน
ของหวานสิบห้า
เนาะสิบห้าบาทเองเหรออันนี้
สั่งสองร้อยสามสิบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปโอนนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือชามละหกสิบนะคะ ขึ้นแล้วจากเมื่อก่อนห้าสิบ แต่มันเยอะมาก เห็นที่เราถ่ายเนาะ หกสิบก็คือคุ้ม แล้วก็มีซื้อกลับบ้านอีก ขนมถ้วยละสิบห้าบาท รวมมิตร เมื่อกี้ที่เราบอกไปยี่สิบก็คือผิดนะ สิบห้าบาทเท่านั้น อันนี้ขนมเปี๊ยะ โอเค อร่อยมากนะคะ เบ็ดเสร็จก็คือสองร้อยกว่าบาทแต่มันเยอะจริงๆ ก็ใครมาแถวนี้นะคะ เข้ามาทาง ตลาดแม่แตงนะ หรือว่า search คำว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเก๊ามะขามหน้าวัดบวกมื้อ หรือว่า search วัดบวกมื้อก็เจอนะคะ มื้อเขียนเป็นแบบหอหีบนะ สะกดด้วยหอหีบ หอมออือไม่โทอย่างงี้เนาะ หาง่ายๆค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะแปะหน้าเพจเอาไว้ให้ดูนะคะ ร้านนี้อร่อยแล้วก็ให้เยอะสะอาดแม่ค้าน่ารัก ใครมาแถวนี้ก็แวะมากินนะคะ อร่อยมากเลย โอเค เดี๋ยวไปแล้ว อิ่มมาก ไปจ่ายตังค์ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าฝนจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เพิ่งไป อะไรนะ ปางอุ๋งแล้วก็ ห้วยน้ำดังมาค่ะ สองคืน แล้วนี่จะเข้าเมืองแล้วค่ะ แม่น้องขอ หนังว้อง นี่ เรียกถูกไหม
มองแม่นละ
หนังว้อง <laughs> เป็นคนเชียงใหม่ได้แล้วเนาะ
แม่นละเจ้า ตอนสองร้อยเท่าไหร่จ้า สองร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยว
<laughs>
คนเชียงใหม่เจ้า
เออพูดหนังว้องได้ก็เป็นคนเชียงใหม่ละ
เดือนทองไป เดือนทองเจ๊
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูแวะมาหาใหม่
จ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
ก็เนี่ยแหละค่ะความน่ารักของแม่ค้า ยังไงอย่าลืมตามไปกินกันด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย